สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะพี่น้องคะ
มาค่ะล้างหน้ากันค่ะทุกคน
มื้อนี้เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งรถตู้นะคะ รถตู้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะก็เขาสิไปไส
วันนี้ ใช่วันนี้เรานั่งรถ วันนี้เราจะไป
โดม
ไปโดม
ต้องฟังทำเวลาเด้อพี่น้องคะ
ต้องทำไม่ได้แล้ว
เพิ่นสิพาไปอันนี้
ไป
เรามีรายชื่อไปรับแขกให้พ่อโจนะคะ
ไปรับแขกพรุ่งนี้นะคะ
เพิ่นบวงสรวงหนังคายอ้อนะคะ
งานค่ะ นี่นะคะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้แหละ
วันนี้แหละ
ตอนเช้า
ตอนเช้า
แม่นแม่นค่ะ ตอนนี้ก็ออกเดินทางมาก่อนนะคะ มารถตู้
จะบอกว่าหน้างานฝนตกฉ่ำมาก
คนก็ยังบ่ยอมนะคะ คนก็ยังบ่ยอมแพ้ คนแบบ อืมเพิ่นมัก
คนเต็มมาก
เพิ่นมักแรงเนาะใจเพิ่นอันนี้ พี่น้องคะ
ขออนุญาตเช็ดหน้านะคะ เพราะว่าเยอะมากค่ะ
แล้วก็สิเข้าเซเว่นเด้อพี่น้อง ไปละ
ไปแบบหน้าโลนๆแนวนี้ล่ะ
บวงสรวงหนังเรื่องคายอ้อ เป็นหมอลำวงแรกที่ทำ
ที่ทำหนังนะคะ
หนังนะคะ
จะบอกว่าแขกรับเชิญที่มาทำหนังกับวงเรานะ
แม่นค่ะ
จะบอกว่ามีแต่ระดับต้นๆทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
แม่นค่ะพี่น้อง
ฝากอย่าลืมจังได
ถ้าชมถ้าติดตามนำเด้อพี่น้องคะเรื่องคายอ้อเด้อ
หาชมหาติดตามมันด้วยค่ะ คายอ้อนะคะทุกคน
นะคะคายอ้อแค่ชื่อก็เป็นตาม่วนแล้วเนาะลูกพี่
แม่นแต่ชื่อก็เป็นตาม่วนแล้ว
เป็นตาฟังเป็นตาอันนี้แล้ว ถ้าชมถ้าติดตามกันได้เด้อพี่น้องคะ ก็จะเอาคนในวงนี้นะคะมาเป็นนักแสดงแล้วก็มี
หลักๆก็จะเป็นคนในวงนี่เลยเนาะ
แม่นเด่นๆเลยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเลย
น้องอุ๋งอิงพ่อโจ
แล้วก็สิมีแขกรับเชิญหลายคนแรง อืมจำ
ที่สำคัญผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มาด้วยจ้า
แม่นค่ะ คุณพี่ดำดงนะคะ คุณพี่ดำดงก็มา ใช่ไหม
คุณพี่ดำดงของเราก็มา
แม่น
หลายคนค่ะ
วันที่สิบหก
หนูก็จื่อบ่ได้
แม่นหลายแรงจำบ่ได้นะคะ
เห็นไหม
ถ้าชมถ้าติดตามเด้อ
เนี่ย cleansing อันนี้มันดี แป๊บเดียวก็ออกแล้ว
ใช่ เลือดออก
สิวบ่ สิวแตก
โอ๊ย
ฮ่าฮ่าเสร็จแล้ว ค่ะ
จ้ะ
ทีนี้กับเขาเซเว่นคือเก่าแล้วค่ะ
แม่นครับ หิวข้าว
อยากแปรงฟันอ่ะ ปกติจะแปรงฟันนะเด้เพราะว่ายกเป็นคนที่
ฝนเศร้าไปหลายอยู่พุ่น
อยู่ไสแม่
อยู่ของหมอลำนะ
อยู่งานบ่ค่ะ
ยัง
จ้ะ
น่าจะ
ลิ่นๆอยู่ดอกแม่
ลิ่นๆอยู่ค่ะแม่
ยังลิ่นๆอยู่ดอกค่ะแม่
เข้าห้องน้ำไหมนะ
เขาแล้วลูกพี่
อันนี้ไว้ในกระเป๋าได้ไหม
เดี๋ยวพันเดี๋ยวถือเอามันหนักโทรศัพท์สองเครื่องไว้นี่ พังกระเป๋าไปกันเลย
พังกันเลยหอมมานำ
แม่นลูก
ขนตานี่ใช้ได้อีกถึงปิดวงนะคะ
แม่นค่ะ
ต้องเก็บไว้ดีๆเก็บมัน
นี่ก็เก็บไว้ดีๆ
ทุกคนจะว่าเวอร์บอได้ค่ะ ยกใส่อันเดียวมาโดยตลอด
มันใส่ได้อีกนะคะมันใส่ซ้ำได้อีกมันพัง ไปค่ะ
ไป
เขาน้ำกัน
เอาเธอไปฟัง
พักกล่องกันนะคะเออเอาข้าวสันบัววะพักกล่องพักกล่อง
เอ้าพักกล่อง
พักกล่องกันเด้อพี่น้องคะเขา ห้องน้ำก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องคะล้างจากล้างหน้าล้างตากันแล้วค่ะ
คุณแม่ คนสวยกินข้าวได้ยังกินนี่แหละ
เรามาเจอกับพ่อคำมอดนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
ฝากซองกันเด้อพ่อค่ะ
อ้าวโทรศัพท์เพิ่นสั่นดีว่ะ
นี่เขาค่ะ ข้าวครัวเอ้ยข้าวครัวสันข้าวเซเว่นนะคะ
เขา มื้อนี้กินข้าวเซเว่นด้วยค่ะ
อันนี้เขา
พี่น้อง
ข้าวผัด
ข้าวผัดอันกุนเชียงโอ้บ่แม่นไส้กรอก
ไส้กรอกค่ะ
ไส้กรอก
เออ
อันนี้เป็นข้าว
ไก่
แสดงว่าหนูไม่กินเผ็ดใช่ไหม
กระเทียมหมูกระเทียมค่ะแม่นค่ะ
มา
แม่นค่ะเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดค่ะ
ไม่ค่อยกินเผ็ด
คนกินเผ็ดกินแบบนี้
ท้องไม่ค่อยดีค่ะอืม
หนูกินเผ็ดแต่ว่ามันบ่มีแนวให้หนูกิน
เธอแดกลังเลอยู่ค่ะว่าสิกินหยัง
มี เออไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกสักหน่อย อ่าเซเว่นกับซิมี่อันส้มตำขายแล้ว
จ้า
แม่นบ่ค่ะผู้ใดเป็นคนตำ
ก็บ่ได้ตำแล้วก็ซื้อออกมาแล้วก็มาโคเล่โคเล่เอาทั้งนอก
อ๋อมันมียำอยู่นะ จริงๆอยู่ในนั้น
นี่มันมีอยู่หั่นล่ะ
ส้มตำ
อันนี้
พี่น้องคะมาเด้อกินข้าวพี่น้องคะ
อย่าดราม่าด้วยค่ะออกมาจากหลังห้านแล้ว
ไม่เป็นไร
ในอันนี้ข้อยกเว้นครับ
อันนั้น
อันนี้ข้อยกเว้นนะคะ
นี่มันเซเว่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่อยู่ในวงเข้าห้ามในวงนะกินไข่
นะคะพี่น้องคะ
เอาห้ามในวงนะคะทุกคนเทียบ
อ้าวพี่น้องคะ
นึกว่าใคร
ขออนุญาตวางกล่องเด้อพี่น้องคะ
อย่าเอาลูกมึงลงมาได้ใครอ่ะ
โอ้ดูพี่
มากับเขาด้วยเหรอ
อืม กินข้าวค่ะ
วางบ่ได้
วางใด
หรือเราต้องพิงกัน นะคะไข่ต้มน่ากินมากเลย มาหัน เร่งหาอันนั้นเลยค่ะ ไก่ทอดกระเทียมแต่ว่าบ่มีไก่ทอดกระเทียมก็เลยได้เอาหมูทอดกระเทียมมาแทน
นี่ทำไมทำโอ้ทำไมเหมือนกันจังเลย
นี่นะคะ ถ้า
เหมือนรถเราเลย
อู้แก่ไข่เป็น
รถไก่
เป็นตะไดน้ำเขาอยู่บ่ แป้นอ่ะ
เละครับ
ดูไปดูมาก็เหมือนรถเราเลย
แรงมาก ที่แกะไม่เป็นเพราะว่า
ก็จะมีคนแกะให้เหรอ
ไม่ใช่เพราะไม่มีคนแกะให้ก็เลยแกะอย่างนี้กินมาแต่ไหนแล้วคะพี่น้องคะ
โอ้
เนี่ย
ฉันทิ้งเธอเกินไป
ได้หากับอ้ายอุ้ย
ได้ผัวเฒ่าเลย
แต่เลยแม่บอกว่าร้องเพลงในครัวจะได้ผัวแก่
เป็นบ่ มันเป็นอย่างเนาะ มันนุ่มหมดเลย
ขนมปังนะคะ
วันนี้คุยกับพ่อมอนซะนะว่าพรุ่งนี้บางทีอาจจะไม่มีเวลาได้คุยนะ จะถูกรางวัลที่หนึ่งพรุ่งนี้
โอ้ยสาธุค่ะ
นี่ซา พ่ออย่าลืมอีหลาเด้อ เพราะว่าลืมแล้ว
เอาจริงนะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่มีเวลาคุยด้วยเลยนะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ารับ
เฝ้าไลฟ์เฝ้าไลฟ์เฝ้า
อืม
เอาบ่ได้มีต้องกันท้ายหวะ
เอาไหม โอ้พี่น้อง
กินต่อค่ะทุกคน
มีช่องอยู่ดิ
มา เป็นตาแซ่บแฮงเด้อบอกเลย
ผมเห็นซ่อง
เป็นคนมักกินไข่แห้งนะคะนี่
รับเพื่อน Official เรื่องนั้น
อ๋อ
โทษโทษ
น่ากินเลยยกขึ้นเป็นน้ำแซ่บค่ะ
อื
มี เอฟ ซีเพิ่นมี
ม
เอฟ ซี เพิ่นทวงมาเด้ว่าอยากฟังน้องยกร้องเพลง
แบบ
ยกใด ยกกับยก
ยกหนึ่ง
อุ๊ยแรงมากพี่น้องผู้ใดบอกค่ะ
เอาชื่อยก
คนไหนยกหนึ่งยกสองคนนี้ยกสองใช่ไหม
มียกหนึ่งมียกสอง
อืมนั่นแหละยกสองนั่นแหละ
ซื้อยกขึ้นกันดิ
สรุปเขาบอกว่าอยากฟังผู้ใดทั้งสองยกเลยค่ะ
อยากฟัง
ยกนั่งกับยก
ยกกับยก
นี่ก็หอหีบเพื่อนกันได้นี่
เอาให้ฮอดเก้านาทีได้พอเด้อ
ริว
นี่
อืม
เอาขนมปังให้คุณคือยี่ห้อเป็นตะเสียบเลย
ยกยก
ค่ะ
เออเสื้อยกนักสองคนเลยว่ะ
วิแรงมาก แรงมากพ่อแกงมากเลย อันนี้ที่จริงมันซื้อหงยกนะคะนี่
เห็นวะ
อันนี้เป็นยกค่ะแต่เอิญสันๆยก
อ๋อ
เขาก็เอิ่นแต่หยงแล้วเขาก็เอิ่นหงไหม
เมียนบ่มีคนเอิญหงยกจักคนเลยเด้อค่ะ
บอก
อีหลาก็ยังบ่เอิญหงยก
นี่ก็จะจะไม่
กินในน้ำอิ่มหลาเอ้ย
เด้อพี่น้องค่ะ
น้ำเมื่อยกับเมื่อยเมื่อยเลย
เมียนค่ะกินเพื่ออยู่นะคะ
อะไรนะ
อืมคือเขากินข้าว
แรกนึกว่า คิดว่าจะเอาไปลำ
ไปหาของกินผุนไป
เอาหมอนไปนั่งบ่
อืม หนังตาบ่
อุ้ย
กินลงคือเก่าค่ะพี่น้อง <coughs>
หนู
กินคือเก่า เอาทายไปทายมาสิสิบว่าแปดนาทีหรอไหม
อืม เอา พอเพิ่นสิแปดนาทีแล้ว
อันนี้พากันกินนี่ยังเนี่ย
เป็นที่นะ
บอสบอกห้ามแปลงร่างไง บอสไม่ให้เอาหน้านั้นขึ้น
เฮ็ดใจ
ให้ไปเสิร์ฟน้ำหน้านั้น
ดูดีกันทุกคนเลย
ที่แรกว่าอยากให้มา
แบบนี้เนี่ย
ที่บอสเพิ่นบอกว่าที่แรกบอสคุยกับบอสว่ายกโซ่ดีแหละบอกมาเลย
ขอใส่กรอกแล้วไข่ต้ม
ไข่ต้มคือ the best
นี่ว่าสิเอาไข่อันนั้น ฮะ
มันบอซี่เรียกพี่
นึกว่ายกได้ โอ๊ย
หยกเลยหยกเลยหยกเลยหยก
สิวขึ้นเต็มหน้าหนึ่งแผลยังบ่รู้เทื่อแรกหน้ากำลังดีแล้วเด้ น่าจะพักผ่อนน้อยนำ
ใส่เสื้อลำกันมา
ฮะ
ใส่เสื้อลำกันมา
ไม่ทำยัง
เสื้อลำเซเว่นเนี่ย
เอาพ่อ
ระวังไฟแดงคันนี้
แห้ง
ตัวไหน
แห้ง
เอาพ่อ อันนี้ก็เข้า
เอาระวังไฟ
ข้างในบ่
ฐานเหมือนกัน
ระวังไฟแดงคันนั้นครับ
แห้งใจหาย
นี่ก็เข้าฐาน
สีหยังฟ้า
ครับ ทะเบียนรถไม่ใช่หอด
อืม
เป็นยังไงอันไหนมันไกลกว่ากัน
ผมคนหัวลุกเลยว่าผมก็คิดว่า
พรุ่งนี้วันนี้วันที่สิบหกนะคะ
ในใจผมคิดว่าจังซี่ล่ะอุ้งอิงสิจับให้โตผมคิดเป๊ะเลย
อืม
ใจของคำมอด
งวดนี้มีเก้าพ่อ
สามใบนะ เลือกยางไปหาเลยผมคิดว่า
วันนี้มีหก
ผมสิซื้อตัวนี้ แต่ว่าพ่อ
มีหกมีเก้าแน่นอน
ไปจับมาให้ผมจับ
หกสองเก้าค่ะ
ว่า
ก็เลยแบบมันคิดว่า
เนาะผู้ใดว่ามีเก่า
หกสองเก้าค่ะ
คือกันดิ
งวดนี้ต้องมีเก้า
โอ้คักแต่ว่า
หนูคิดว่ามีหก
งวดมาหันหนูผ่าตัวเดียว
หนูเดาซื่อๆเด้ หนูเดาซื่อๆเด้ว่ามีหก แต่หนูมักหกสองเก้า
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่งอยู่สองใบอยู่
หนูซื้อใบใบหนึ่งคือกัน
เอาไว้รุ่นซื้อดอกบ่ซื้อหลายดอก
หนูว่าเลขมันงามหนูเลยซื้อ
ตัวใด
บ่บอกหนูเลยว่ามีเก้า
เอาบอกแหน่แต่ว่าเก่ามีแม่นบ่
เก้ามี
อันที่ว่าไอ้หลาอุ๋งอิ๋งนั่งรถพ่อเห็นบ่
อืม
นั่งท้ายรถ มันสิมาอีกบ่ตัวเก่าอ่ะ
มา
บ่แน่เด้ เอาพี่น้องครับฝากไว้สำหรับสักวันสำหรับคัมเมอร์สลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับขอบคุณสำหรับผู้มีพระคุณทุกๆท่านที่
ปิดช่องกันค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะจะขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อค่ะพี่น้องคะ
แวะเวียนเข้ามาดูมาชมช่องของคัมมอสลำเพลิน
พบกัน
Official ครับ
คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ฝากช่องของหยกลำเพลิน Official ด้วยนะคะ